10 เหตุผลที่แฟนๆวันพีชเกลียดจอมพลหมาแดงอาคาอินุ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลาย แน่นอนแหละครับว่าเรื่องวันพีชนะครับจุดเด่นของเรื่องนะครับหรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินไปทางฝั่งโจรสลัดมากกว่า จึงทำให้นะครับฝั่งทหารเรือเนี่ยแฟนๆวันพีชหลายคนนะครับก็ไม่ชอบหลายตัวละครเลย แต่มันก็จะมีบางตัวละครนะครับที่แฟนๆวันพีชก็หลงรักนะครับในตัวละครนั้นๆ ซึ่งมันก็เยอะเหมือนกันนะ แต่มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับต่อให้แฟนๆวันพีชหลายคนนะครับจะมองเขาทางไหนทางซ้ายทางขวา ก็เกลียดตัวละครตัวนี้มากเลยนะครับสำหรับลุงอาคาอินุของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้ลุงแกนะครับก็ขึ้นเป็นจอมพลเรือนะครับของกองทัพเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้แฟนๆวันพีชนะครับยิ่งทวีความเกลียดนะครับตัวละครตัวนี้ไปมากกว่าเดิม ถ้าอย่างนั้นนะครับเรามารับชมกันดีกว่าว่า 10 เหตุผลนะครับหรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ก็ได้นะที่แฟนๆวันพีชหลายคนเกลียดตัวละครตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งหากชอบคลิปนี้ไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 เขาเป็นคนทำลายบ้านเกิดของนิโคโรบิน ย้อนกลับไปในสมัยที่ลุงอาคาอินุของเรายังเป็นแค่ยศพลเรือโทเท่านั้น เขาได้รับการมอบหมายในการไปที่เกาะโอฮาร่านะครับเพื่อจัดการเหล่านักวิชาการทั้งหลาย เพื่อไม่ให้พวกเขาเหล่านี้ศึกษาประวัติศาสตร์ของโลก 100 ปีที่ว่างเปล่านั้นทิ้งไป ซึ่งการกระทำที่ชั่วร้ายของเขาเขาได้ทำลายนะครับประชาชนทั้งหมดเลยในเกาะโอฮาร่าที่ไม่รู้อิโนอิเนโดยการที่เขานะครับก็ทำลายเกาะทั้งเกาะทิ้งลงไป แต่มันก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับที่นิโคโรบินนะครับได้รับการช่วยเหลือนะครับจนเธอสามารถมีชีวิตรอดพ้นนะครับจากความตายวันนั้นได้ จึงทำให้พวกเราก็ได้เห็นเธอนะครับมาเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางในท้ายที่สุด อย่างที่พวกเราได้เห็นจนถึงทุกวันนี้ และมาต่อที่เรื่องที่ 2สำหรับเรื่องปากหมานะครับของอาคาอินุก็ไม่รู้นะครับว่าลุงอาคาอินุของเราเนี่ยแกคงคอนเซปต์นะครับที่อาจารย์โอดาได้วางเอาไว้หรือเปล่ากับการที่แกมีสัญลักษณ์นะครับเป็นหมาแดง เพราะว่านอกจากสัญลักษณ์ในตัวแกแล้วที่มันจะเป็นแบบนั้น เรียกได้ว่าปากของแกนะครับก็ไม่น้อยหน้าเลยนะครับกับฉายาของแก เพราะแกก็ค่อนข้างที่จะปากหมานะครับเข้าขั้นเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการดูถูกคนอื่นบ้างเอ่ยหรือที่หนักๆเลยนะครับเป็นการดูถูกหนวดขาวนะครับโดยเป็นการต่อว่าหนวดขาวนะครับก็คือเป็นไอ้ขี้แพ้เนี่ยแห่งยุคสมัยเก่าโอ้โหเมื่อเอสฟังอย่างนั้นของก็ขึ้นเลยแหละครับเรียกได้ว่านะครับถ้าพูดถึงใครในเรื่องวันพีชที่ปากเนี่ยน่าจะรับประทานส้นเท้ามากที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับอาคาอินุและมาต่อที่เรื่องที่ 3 กับการที่ลุงแกพยายามจะกระทืบนะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เราก็ต้องยอมรับตามตรงเลยแหละครับว่าแฟนๆวันพีชหลายคนก็มักจะเชียร์โจรสลัดนะครับมากกว่าทหารเรืออยู่แล้ว และยิ่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่มีความแน่นแฟ้นเสเหลือเกินนะครับบวกกับปูมหลังของเอสที่เขามีความสัมพันธ์อันดีงามกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมากๆ เมื่ออาคาอินุนะครับพยายามที่กระทืบหรือพยายามจะทำทุกอย่างนะครับให้กลุ่มโจรสลัดนี้แตกแยกกัน หรือว่าบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่ จึงทำให้แฟนๆวันพีซนะครับก็ไม่ชอบขี้หน้าตาลุงนี้สักเท่าไหร่เลยทำไมมันกัดไม่ปล่อยเหลือเกินนะครับต้องการให้กลุ่มโจรสลัดนี้เนี่ยย่อยยับไปต่อหน้าต่อตาทุกคนจริงๆเหรอและก็มาต่อเหตุการณ์ที่ 4 กับการที่เขาทะเลาะกับฟูจิโทระอันนี้ขอข้ามมาแป๊บหนึ่งละกันในส่วนของอาณาจักรเดสโรซานะครับก็หลังจากที่ฟูจิโทระนะครับทำการปล่อยตัวลูฟี่ไปนะครับจึงทำให้อาคาอินุเนี่ยโกรธในตัวฟูจิโทระมากๆและทำการสั่งฟูจิโทระเลยแหละครับว่าหากเขาไม่สามารถจับตัวลูฟี่มาได้แล้วก็ห้ามนะครับมาที่ฐานทัพเรือเป็นอันขาดการที่ฟูจิโทระนะครับทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นการที่เขานะครับไม่ยอมเคลมว่าเขาเป็นคนจัดการนะครับให้อาณาจักรเดสโรซาเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ด้วยฝีมือของเขาเองก็ทำให้อาคาอินุนะครับก็โกรธฟูจิโทระมากๆเลยนะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่าแฟนๆวันพีซนะครับก็ต้องเข้าข้างฟูจิโทระอยู่แล้วเพราะว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่มันยุติธรรมที่สุดแล้วนะครับไม่เหมือนไอ้เจ้าอาคาอินุเนี่ยที่ดันต้องการจะเคลมผลงานนะครับว่าฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยเป็นคนกอบกู้อาณาจักรนี้เองนะครับทั้งที่รัฐบาลโลกเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยแถมเป็นคนที่หนุนหลังนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างโดฟลามิงโกอีกด้วยนะครับผู้ที่ทำให้ประเทศนี้เนี่ยตกอยู่ในนรกทั้งเป็นก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่จะทำให้แฟนๆวันพีซหลายคนก็จะเกลียดตัวละครตัวนี้มากขึ้นไปอีกและก็มาต่อที่เหตุการณ์ที่ 5 กับการที่เขาปลุกปั่นให้สควอโดนะครับหักหลังหนวดขาวสำหรับความต้มยำของอาคาอินุยังไม่จบสิ้นนะครับเพียงเท่านี้เมื่อพี่แกนะครับทำการปลุกปั่นให้สควอโดนะครับพันธมิตรของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวทำการหักหลังหนวดขาวนะครับโดยการให้สควอโดเนี่ยแทงไปที่หนวดขาวโดยให้เหตุผลไปแหละครับว่าทางด้านหนวดขาวนะครับทำการสละหรือว่าไม่ทำการสนับสนุนนะครับเหล่าพันธมิตรทั้งหลายแล้วโดยหนวดขาวเนี่ยต้องการที่จะปกป้องนะครับเพียงแค่เอสนะครับแล้วก็ประนาหน่วยรบของเขาเท่านั้นส่วนพวกพันธมิตรต่างๆของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับก็ทำการปล่อยละเลยนะครับแล้วก็จะให้รัฐบาลโลกจัดการแทนและพวกเขานะครับก็จะหนีไปจึงทำให้นะครับไอ้เจ้าสควอโดคนโง่ประจำปีนะครับก็ดันเชื่อเรื่องนี้และทำการหักหลังหนวดขาวในที่สุดและมาต่อที่เหตุการณ์ที่ 6 กันต่อเลยกับการที่เขานะครับพยายามที่จะกระทืบหนวดขาวให้ได้เรียกได้ว่านะครับหากใครได้ airtime เยอะที่สุดแล้วในสงครามมารินฟอร์ดนะครับอาคาอินุเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มี airtime เนี่ยเยอะมากๆเลยเนื่องจากว่าเขานะครับพยายามที่จะกระทืบหนวดขาวไว้ได้ไม่ว่าจะใช้ทั้งเล่ห์ทั้งกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเห็นได้เลยแหละครับว่าเขาพยายามโจมตีหนวดขาวนะครับและต้องการล้มหนวดขาวให้จงได้นะครับเรียกได้ว่าแฟนๆวันพีชหลายคนเนี่ยก็เห็นถึงความพยายามของพี่แกซะเหลือเกินเองจะพยายามไปไหนเนี่ยในการจัดการหนวดขาวนะครับและในท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้หนวดขาวเนี่ยอ่อนแรงอ่อนล้านะครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับหนวดดำไปในท้ายที่สุดและก็มาต่อที่เหตุการณ์ที่ 7 กับการที่เขานะครับต่อสู้กับ อาโอคิยิ แน่นอนแหละครับว่าพลเรือเอกนะครับเป็นฝั่งตรงข้ามกับพวกกลุ่มหมวกฟางแฟนๆวันพีชหลายคนนะครับก็จะชอบกลุ่มนี้มากๆเลยแต่ในตัวของ อาโอคิยิ นะครับที่เป็นพลเรือเอกเนี่ยแฟนๆวันพีชหลายคนนะครับกลับชื่นชอบตัวละครตัวนี้เพราะเขานะครับดูเหมือนว่าจะเป็นคนดีนะครับในหมู่ฝูงกานะครับที่พวกชั่วร้ายต่างๆในฝั่งรัฐบาลโลกและเมื่อมีการแย่งชิงตำแหน่งพลเรือเอกกันจึงทำให้หลายคนนะครับก็เชียร์ทางฝั่งของอาโอคิยิมากกว่าเพราะไม่ว่าจะเป็นความดีต่างๆความสามารถของเขาหลายคนนะครับก็เลยชอบตัวละครตัวนี้แต่ทางด้านอาโอคิยิดันพ่ายแพ้นะครับให้กับอาคาอินุไป และเขานะครับก็ทำการออกจากการเป็นทหารเรือแถมเสียขาของตัวเองอีกด้วยและได้ใช้ชื่อของเขานะครับก็คือชื่อเก่าว่าคุซันนะครับจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่าการกระทำของเขาเป็นอะไรที่มันโหดร้ายมากๆเลยกับการที่ทำให้เพื่อนทหารเรือของเขาต้องเสียอวัยวะที่สำคัญไปนะครับก็คือขาไปแบบนั้นเลยและก็มาต่อที่เหตุการณ์ที่ 8 กับการที่เขานะครับเป็นคนที่ฆ่าเอสสำหรับเอสเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แฟนๆวันพีซรักเขามากๆเลยไม่ว่าจะเป็นความสามารถความเก่งกาจของเขาอีกทั้งเขานะครับยังเป็นพี่ชายร่วมสาบานของลูฟี่อีกด้วยจึงทำให้ก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรที่แฟนๆวันพีซจะรักตัวละครตัวนี้มากๆและเอสนะครับเขาเกือบจะหนีรอดจากสงครามมารินฟอร์ดแล้วแต่ว่าดันมีบุคคลปากหมาอย่างอาคาอินุนะครับได้ทำการพูดดูถูกหนวดขาวซึ่งเอสนะครับก็รักหนวดขาวมากๆเขาจึงทำการนะครับกลับไปต่อสู้ต่อและในท้ายที่สุดแล้วนะครับไอ้เจ้าอาคาอินุเนี่ยมันยันต้องการนะครับต้องการจะฆ่าลูฟี่นะครับต่อหน้าต่อตาทุกคนจึงทำให้เอสนะครับต้องใช้ร่างกายของเขาในการป้องกันนะครับการต่อสู้ครั้งนั้นจนทำให้นะครับพลังหมัดแห่งความชั่วร้ายของอาคาอินุนะครับทะลุตัวของเอสไปและเอสนะครับก็ได้เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาแฟนๆวันพีซแล้วก็ลูฟี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากสุดช็อกในเรื่องวันพีซนะครับที่อาจารย์โอดาได้เขียนไว้เป็นหนึ่งฉากในตำนานนะครับของโลกการ์ตูนเลยก็ว่าได้และก็มาต่อที่เหตุการณ์ที่ 9 กับการที่เขาสร้างบาดแผลครั้งยิ่งใหญ่ให้กับลูฟี่สำหรับแผลกลางอกของลูฟี่นะครับก็ต้องขอเคลียร์อีก100 ครั้งนะครับว่าแผลกลางอกนะครับเป็นฝีมือของอาคาอินุไม่ใช่โซโลนะครับในส่วนของโซโลเป็นเพียงแค่ตอนเสริมของอนิเมะเท่านั้นนะฮะอันนี้ย้ำเลยนะครับจึงทำให้แฟนๆวันพีซก็เกลียดอาคาอินุมากๆเมื่อเขานะครับต้องการฆ่าลูฟี่ให้ได้ตามตื้อตามทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยและเขานะครับก็สร้างบาดแผลที่หน้าอกให้กับลูฟี่หากไม่ได้จินเบนะครับมาช่วยเหลือแล้วเราก็คิดว่าลูฟี่นะครับก็คงจะตายคาสงครามมารีนฟอร์ดอย่างแน่นอนเพราะลูฟี่นะครับเขาไม่น่าจะมีกำลังหรือความสามารถมากเพียงพอในการจะหนีการต่อสู้ครั้งนั้นได้เลยแม้แต่น้อยนิดและก็มาต่อที่เรื่องที่10เรื่องสุดท้ายกับการที่อาคาอินุเกือบจะฆ่าโคบี้แล้วหลังจากที่อาคาอินุบ้าคลั่งมากๆนะครับในการฆ่าแล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจึงทำให้โคบี้นะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเขารับไม่ได้กับสิ่งนี้เขาจึงทำการนะครับมาห้ามอาคาอินุไว้แน่นอนแหละว่าอาคาอินุนะครับไม่ฟังนะครับและเขาต้องการนะครับที่จะฆ่าโคบี้นะครับต่อหน้าต่อตาเขาเนื่องจากว่าโคบี้นะครับทำการขัดขวางเขาไว้มีความโชคดีอยู่เมื่อผมแดงแชงคูดนะครับได้มาขัดขวางการต่อสู้ครั้งนี้จึงทำให้โคบี้นะครับก็รอดตายมาได้จนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่านะครับมันก็นิสัยไม่ดีจริงๆนั่นแหละนะครับจะฆ่าคนพวกเดียวกันเองอ่ะคือเรื่องพวกนี้มันสามารถคุยกันได้นะครับแต่พี่แกไม่หยุดนะครับต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันบานปลายไปมากกว่าเดิมจึงทำให้แฟนๆวันพีซนะครับยิ่งทวีความเกลียดนะครับกับตัวละครตัวนี้มากขึ้นไปกว่าเดิมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ10เหตุผลที่แฟนๆวันพีซนะครับเกลียดในตัวของอาคาอินุ มันมีเหตุการณ์ต่างๆ มากมายนะครับที่พี่แกเนี่ยก็ได้สร้างวีรกรรมวีรเวรไว้นะครับจนแฟนๆวันพีซเนี่ยตามแช่งตามด่าและต้องการให้ตัวละครตัวนี้นะครับจบชีวิตลงไปแบบไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะความชั่วร้ายของพี่แก แต่ก็นั่นแหละครับโลกใบนี้มันช่างโหดร้ายนะครับคนยิ่งเลวคนยิ่งทำไม่ดีนะครับก็มักจะได้สิ่งดีๆกลับมา เมื่ออาคาอินุนะครับได้ขึ้นเป็นจอมพลเรือนะครับของกองทัพเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ต้องมาตามแช่งกันต่อแหละครับว่าตัวละครตัวนี้จะมีจุดจบเป็นอย่างไรบ้าง จะมีจุดจบที่ไม่ดีนะครับเหมือนที่แฟนๆวันพีซต้องการมากน้อยมากแค่ไหน และก็เหมือนเดิมนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หากใครนะครับที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากไว้ด้วยละกันนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นการแจ้งเตือนที่ดีที่สุดแล้วนะฮะสำหรับช่องนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ